เพนท์เฮ้าส์ 3 ชั้น อูน ไดมอนด์เกรน สร้างบนที่ดินแพงที่สุดในประเทศ เพนท์เฮ้าส์ 3 ชั้น อูน ไดมอนด์เกรน สร้างบนที่ดินแพงที่สุดในประเทศ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจการสาวมากความสามารถที่ตอนนี้กำลังเป็นที่รู้จักในชื่ออูน โฮไมโอน้อง หรืออูน ชนิสราวงดีประสิทธิ์ โดยทางด้านสาวอูน ชนิสรา ที่นอกจากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทรงอิทธิพลในโลกโซเชียลชื่อดังตอนนี้ยังเป็น CEO เจ้าของกิจการหลากหลาย ทั้งไดมอนด์เกรน ผักฉ่ำคำหอม ซึ่งทางด้านสาวอูนนั้นมีความสามารถหลากหลาย ทั้งในเรื่องของการบริหาร และยังเป็นผู้เริ่มต้นกาโนล่าธัญพืชเพื่อสุขภาพเจ้าแรกในไทยอีกด้วย นักกิจการที่มองว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การประสบความสำเร็จ เป็นอายุน้อยร้อยล้าน หรืออายุน้อยหมื่นล้าน แต่ความสุขที่แท้จริงแล้วคือการไม่ทุกข์ มีทีมที่เก่งที่ดี มีฟังก์ชันบริหาร คือการที่ทำให้เขาอยู่ในองค์กร และสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดเพนท์เฮาส์ของสาวอูนที่อยู่กับสามี โดยมีมูลค่ามากกว่า 120 ล้านบาท โดยเธอบอกว่าซื้อตั้งแต่เห็นโมเดลเลยทีเดียว เพนท์เฮาส์ของเธอนั้นตั้งอยู่ใจกลางชิดลม บนพื้นที่ดินที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังไม่รวมค่าออกแบบอีก 20 ล้าน ที่ทุบเชื่อม 3 ชั้น สร้างบ้านในธีมวันเดอร์แลนด์ และมีรายการดังได้ไปชมบ้านของเธอ อูนบอกว่าบ้านหลังนี้ตอนแรกทำแบบไม่มีสไตล์ แต่งเหมือนจินตนาการในหัว แต่ทว่าได้มีการออกแบบเอาไว้ และมีการจดว่าอยากทำอะไรบ้าง ขาดอะไรบ้าง ค่อยมาทำทีหลังตามแผน ทำให้งบไม่ค่อยบาน บ้านแบ่งเป็น 2 ก้อน ข้างบนเป็นเพนท์เฮาส์มี 2 ชั้นอยู่แล้ว ก็เลยซื้อไว้เชื่อมติดต่อกัน ตรงนี้เป็นโมเดล ตอนนั้นตั้งราคา 120 ล้าน มันตกหลุมรัก สิ่งนี้เห็นแล้วชอบ layout ที่อาจารย์ฮวงจุ้ยวางไว้ เหมือนเกิดแก่เจ็บตายในบ้านทุกชิ้น มีของทรงคุณค่าทางจิตใจ รู้สึกว่าชอบ ก็เลยสร้างและให้ดีไซเนอร์ในการช่วยดูแล